ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Judgment ครับ ในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ หลังจากต่อสู้กัน ฮิกาชิก็ยอมเล่าเรื่องราวทั้งหมดว่าในวันที่ไคโตะถูกปล้นในออฟฟิศมัตสึกะเนะเขาก็อยู่ที่นั่นด้วย หลังจากที่ไคโตะถูกไล่ออกไป ฮิกาชิเลยออกตามหาโจรคนนั้น เพื่อให้ไคโตะได้กลับเข้าแก๊ง จนพบว่าฮามุระที่เป็นพี่ใหญ่แอบร่วมมือกับโจรเพื่อเคลียร์ไคโตะให้พ้นทาง แต่ฮิกาชิเองก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะฮามุระบังคับให้เขาฆ่าโจรคนนั้นปิดปากทำให้ที่ปืนมีรอยนิ้วมือของเขาเต็มไปหมด ฮิกาชิเลยเป็นคนเอาเงินสิบล้านที่ถูกขโมยไปมาคืนได้สำเร็จ ส่วนไคโตะก็ไม่ได้กลับเข้าแก๊งมา ทำให้ฮามุระกลายเป็นผู้ครอบครองอำนาจทั้งหมดของแก๊งโทโจสาขามัตสึกะเนะ คำสั่งของฮามุระจึงถือเป็นคำขาด แต่ถ้าในวันนี้ฮามุระสั่งให้ฮิกาชิกำจัดไคโตะ ฮิกาชิก็สัญญาว่าเขาจะไม่ทำ หลังจากนั้นฮิกาชิที่ได้รับมอบหมายให้กำจัดทักกับไคโตะก็ถูกฮามุระเรียกมาต่อว่าเพราะเขาทำอะไรไม่ได้เลย แต่ในคืนเดียวกันสมาชิกแก๊งเคียวเลก็ถือปืนมากราดยิงหน้าออฟฟิศทำให้มีประชาชนได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน และยากุซ่าแก๊งโทโจเสียชีวิตอีกหนึ่งคน เขาถูกยิงที่ลำตัวสี่นัดตามด้วยยิงทะลุดวงตาอีกสองข้าง ทักเลยสันนิษฐานว่าสมาชิกแก๊งเคียวเลคนนี้อาจตั้งใจแก้แค้นที่โมฆ่าเพื่อนของเขา แต่โฮชิโนะก็โทรมาบอกว่าที่สำนักงานกฎหมายเกนดะกำลังเกิดเรื่อง ทักเลยรีบไปที่นั่น และพบว่าเค้กที่ซาโอริซื้อมาเมื่อวานมันหายไป ซึ่งซาโอริกับมาฟุยุก็สงสัยว่าโฮชิโนะแอบกินไปเมื่อคืน ทักเลยสำรวจรอบๆออฟฟิศและพบว่าซาโอริบังคับให้อาจารย์เกนดะทำความสะอาดออฟฟิศ และเมื่อคืนก็มีประกาศไฟดับด้วย แต่ซาโอริดันจำไม่ได้ เรื่องนี้เลยสรุปว่าไม่มีใครกินเค้กทั้งนั้น แต่เพราะไฟดับเมื่อคืนเค้กก็เลยเสีย พอมาถึงตอนเช้าอาจารย์เกนดะเลยเก็บไปทิ้งเท่านั้นเอง หลังจากนั้นทักก็ไปหาฮิคาชิเพื่อถามข้อมูลเรื่องเมื่อคืนเพิ่ม ซึ่งฮิคาชิก็กลัวว่าฮามุระจะรู้ว่าพวกเขาแอบคุยกัน แต่ตอนนี้ฮามุระหนีไปซ่อนตัวแล้วตั้งแต่ก่อนตำรวจจะมาถึงด้วยซ้ำ ฮิคาชิเลยเล่าว่าสาเหตุที่แก๊งเคียวเลเริ่มเคลื่อนไหวก็เพราะชิโอยะรองหัวหน้าของเคียวเลกำลังเดินทางมาคามุโรโจเพื่อประกาศสงครามกับแก๊งโทโจ และเชื่อว่าเป้าหมายจริงๆของการยิงกันเมื่อคืนน่าจะเป็นฮามุระมากกว่า เพราะเมื่อคืนฮามุระกับผู้ตายแต่งตัวเหมือนกันและยังมีรูปร่างคล้ายกันอีกด้วย และในเมื่อแก๊งเคียวเลเจาะจงจะฆ่าฮามุระก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจคิดกำจัดทักที่ทำให้ฮามุระเป็นอิสระด้วย แต่ทักคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริง แก๊งเคียวเลก็น่าจะไปตามเล่นงานชินทานิที่เป็นทนายในคดีนั้นมากกว่า ทักเลยตรงไปที่สำนักงานเพื่อเตือนชินทานิแต่เขาก็ไม่อยู่ อาจารย์เคนดะเลยจ้างทักให้ไปเป็นบอดี้การ์ดให้คุณแม่ที่กำลังจะหย่ากับสามีที่เป็นยากุซ่าแทน ซึ่งสุดท้ายสิ่งที่เชื่อมทั้งสองคนเข้าด้วยกันก็คือลูกสาวของพวกเขา แต่ทนายฝ่ายพ่อคือโออิคาวะเขาเคยทำงานให้สำนักงานเกนดะแต่สุดท้ายก็ผิดใจกันเพราะโออิคาวะไม่สนใจอะไรนอกจากชัยชนะทำให้เขาไม่สนว่าครอบครัวของลูกความจะเป็นยังไงและพร้อมจะใช้วิธีสกปรกทุกอย่างเพื่อให้ได้ชัยชนะมา แต่สุดท้ายเขาก็ยุให้พ่อแม่หย่ากันไม่สำเร็จอยู่ดี หลังจากจบเรื่องชินทานิก็กลับมาถึงสำนักงานพอดีทักเลยเตือนเขาเรื่องแก๊งเคียวเลแต่ชินทานิกลับบอกว่าตอนนี้เขาเป็นทนายที่ชนะคดีแล้วและต้องการให้ทักเลิกสืบเรื่องนี้ แต่ทักไม่ยอมเพราะฆาตกรตัวจริงยังไม่ถูกจับ ซึ่งชินทานิไม่พอใจและบอกว่าทักไม่มีวันหาโมเจอเพราะเรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่พวกเขาคิดมาก ทักเลยรู้ว่าชินทานิรู้อะไรบางอย่างแต่ไม่ยอมบอกเขา หลังจากนั้นไคโตะก็โทรเข้ามาบอกว่าเขาไปดูสถานที่เกิดเหตุหน้าตึกมัตสึกะเนะและได้เจอกับคุโรอิวะและอายาเบะ เขาเลยชวนอายาเบะมาคุยกันต่อที่ร้านเทนเดอร์ทักเลยรีบตามไปแต่ครั้งนี้อายาเบะกลับแทบไม่รู้อะไรเลยเขาเลยบอกทักเรื่องอื่นแทนนั่นคือเรื่องที่แก๊งเคียวเลมีบริษัทก่อสร้างคาจิฮิระอยู่เบื้องหลังและคอยให้เงินจำนวนมหาศาลแทน เพราะคาจิฮิระต้องการพัฒนาคาโมโรโจขึ้นมาใหม่เลยต้องใช้เคียวเลทำงานเป็นมือเป็นเท้าให้ ซึ่งในตอนนี้เรื่องทั้งหมดยังเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น แต่ตอนที่ทักกำลังจะออกจากร้านคุโรอิวะที่ดูแลคดีโมและเป็นหัวหน้าของอายาเบะก็เข้ามาพอดี ซึ่งคุโรอิวะก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ชอบทัก ก่อนจะจากกันคุโรอิวะยังถามอีกด้วยว่าทักรู้สึกยังไงที่เมื่อสามปีก่อนเขาทำให้ฆาตกรออกมาเป็นอิสระ และตอนนี้ยังปล่อยฮามุระออกมาอีกแล้วถามทิ้งท้ายให้คิดอีกว่าใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป ทำให้ทักอารมณ์เสียอยู่เหมือนกัน หลังจากนั้นทักกับไคโตะก็แอบไปแถวตึก เค เจ อาร์ เพื่อหาข้อมูลกลุ่มเคียวเลต่อแต่ชิโอยะรองหัวหน้าของแก๊งเคียวเลก็รอพวกเขาอยู่แล้วโชคดีที่เจสเตอร์โผล่มาช่วยพวกเขาให้รอดมาได้พวกเขาเลยกลับไปตั้งหลักกันที่ร้านเกมของฮิกาชิแล้วเจสเตอร์ก็ถอดหน้ากากออกและแนะนำตัวว่าเขาชื่อซุกิอุระ เขาเล่าว่าเขาเคยทำงานไอทีให้บริษัทคาจิฮิระที่สำนักงานใหญ่ในคันไซมาก่อน จนวันหนึ่งเขาเห็นว่าบัญชีของบริษัทมีความผิดปกติมีการยักยอกเงินหลายล้านแต่สืบได้ไม่นานเขาก็ถูกจับได้และโดนไล่ออกมาแต่เขาก็รู้ว่าเงินส่วนนั้นถูกส่งมาให้แก๊งเคียวเลผ่านชื่อ เค เจ อาร์ เขาเลยตามมาที่คาโมโรโจเพื่อพิสูจน์เรื่องนี้และแก้แค้นพวกที่ไล่เขาออกมา เจสเตอร์เลยอยู่แถวนั้นตลอดเพื่อสังเกตการณ์และเห็นทักปลอมตัวเข้าไปสู้กับมุราเซ และหลังจากที่ทักชวนเขาเข้าพวกเขาก็ลองคิดๆดูแล้วว่ามันน่าสนใจเลยมาช่วยพวกเขาในคืนนี้ถึงพวกเขาจะมีคนละเป้าหมายเพราะทักสู้กับโมส่วนเขาสู้กับแก๊งเคียวเลแต่ก็ถือว่าอยู่บนเส้นทางเดียวกันเจสเตอร์หรือซูกิอุระจึงร่วมมือกับทัก หลังจากผ่านเรื่องวุ่นวายมามากในที่สุดทักก็ตัดสินใจกลับไปพัก แต่มาซูดะเจ้าของร้านเทนเดอร์ก็โทรมาเพื่อขอให้เขาช่วยเรื่องมาลิสาวสวยที่เป็นลูกค้าประจำทักเลยแวะไปที่ร้านเทนเดอร์ก่อนและพบว่าพวกเขากำลังทายกันว่ามาลิทำอาชีพอะไรกันแน่ โดยทุกคนที่เล่นต้องวางเงินเดิมพันหนึ่งหมื่นเยนแต่เพื่อความดุเดือดมาลิเลยวางเงินเพิ่มเข้าไปอีก ห้าหมื่น เยน ทักเลยใช้ความเป็นนักสืบในการสังเกต มาลิสวมเครื่องประดับราคาแพงถ้าเธอซื้อเองงานที่เธอทำต้องได้เงินดีแต่อาจจะมีคนซื้อให้ก็ได้ แต่เธออยู่ที่ร้านแทบทุกคืนแปลว่าเธอไม่ได้คบหาใครจริงจัง เธอไม่ได้สวมแหวนแต่งงานแปลว่ายังโสด เธอตัดเล็บสั้นซึ่งเป็นไปได้ว่าการมีเล็บยาวอาจรบกวนการทำงาน เสื้อผ้าที่เธอใส่ประจำตัดจากผ้าชั้นดีดีเกินกว่าจะใส่มานั่งดื่มที่ร้านเฉยๆแต่ก็ไม่เป็นทางการขนาดจะใส่ไปทำงานได้ เธอย้อมผมแดงแสดงว่างานที่เธอทำไม่ได้เข้มงวดเรื่องสีผมแถมเธอยังจ่ายค่าเครื่องดื่มด้วย black card ที่ไม่จำกัดวงเงินอีกด้วยแปลว่าเธอต้องรวยมากจริงๆซึ่งเราจะสามารถเลือกได้สามคำตอบนั่นก็คือเธอเป็นแฟนสาวของ ซี อี โอ เธอเป็นนักเขียนหรือว่าเธอจะเป็นหมอ ผมให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ ระหว่างนี้เราจะมาดูคำตอบของคนอื่นๆกันก่อน คนแรกเดาว่ามาลิน่าจะเป็นนักบัญชี คนที่สองเดาว่าเธอน่าจะเป็นผอ.โรงเรียนและคนที่สามเดาว่าเธอเป็นนักเล่นหุ้นซึ่งมาลิก็เฉลยว่าไม่มีใครตอบถูกเลยรวมถึงทั้งสามตัวเลือกของทักด้วย หลังจากนั้นมาลิก็ขอตัวไปทำงานก่อนแม้ว่าจะดึกมากแล้วซึ่งเธอบอกว่าเธอจะทำงานตอนไหนก็ได้ที่เธอต้องการ แต่ครั้งนี้เกมแพ้คนไม่แพ้ครับทุกคนเลยรวมเงินกันจ้างให้ทักสืบต่อว่ามาลิทำงานอะไรกันแน่แต่มาลิกลับตาดีรู้ตัวตลอดว่าทักแอบตามเธอมา ทักเลยต้องปลอมตัวและตามเธอต่อแต่ถึงทักจะปลอมตัวตามมาจนสุดทางมาลิก็ยังจำทักได้อยู่ดี อาชีพของมาลิก็คือนักพนันนั่นเองครับตอนแรกเธอแค่เล่นสนุกสนุกแต่กลายเป็นว่าเธอเล่นชนะรัวๆจนรวยเลยยึดเป็นอาชีพซะเลยแต่มาลิไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้เธอเลยขอให้ทักเก็บเรื่องอาชีพของเธอไว้เป็นความลับซึ่งเขาก็รับปาก หลังจากนั้นทักก็ได้กลับไปพักจริงๆสักทีแต่ซาโอริก็โทรเข้ามาบอกว่าเธอติดต่อชินทานิไม่ได้เลยยิ่งเมื่อกลางวันทักบอกว่าแก๊งเคียวเลอาจทำร้ายชินทานิเธอยิ่งกังวลทักเลยวางสายชิโอริไปแล้วลองโทรหาชินทานิ
ん？
はい、新谷です。
あ、新谷先生、今どこに？うわっ。
源田法律事務所のエースとして、法律に関するご相談はこの新谷正道にお任せを。
新谷。
では、メッセージをどうぞ。
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ